สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆเลยนะครับในการไล่ยุงในบ้านเรือนของเราด้วยวิธีง่ายครับของใช้ในครัวเรือนของเราเนี่ยครับนั่นก็คือ มะกรูดครับลูกมะกรูดแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับถ้ามันร่วงสามารถนำกลับมาไล่ยุงได้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ พ่อเพลินขอคนละหนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูวิธีการไล่ยุง ด้วยสมุนไพรมะกรูด กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาไล่ยุงในวันนี้ครับอย่างแรกก็จะมีมะกรูดนะครับ อย่างที่สอง ดอกกระเพรา อีกอย่างนึงก็คือขุยมะพร้าวครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ยุงด้วยสมุนไพร กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมะกรูดนะครับ ให้เรา ปอกเอาแต่เปลือกด้านนอกของมะกรูดแบบนี้ครับ เพราะว่าเปลือกด้านนอกของมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ เราจะใช้เปลือกตัวนี้นะครับในการไล่ยุง นี่ครับน้ำมันหอมระเหยมันจะออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบง่ายๆเลยครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากสามารถนำมาใช้ได้จริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เราสามารถนำมา ทำให้บ้านเรือนของเรา หมดปัญหาเรื่องยุง ได้นะครับ นี่ครับ มะกรูดเราเอาแต่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราหาภาชนะมาครับ ภาชนะก็คือ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะนำมาใส่ ขุยมะพร้าวนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วให้เราทำการจุดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราใส่นี่ครับ มะกรูดแบบนี้ลงไปนะครับ เพื่อที่ให้มันเกิดควันนะครับควันตัวนี้นะครับเป็นการไล่ยุงนะครับ ดอกพวกนี้เราก็ใส่ไปค่อยๆใส่ไปครับ ทับลงไปนะครับแบบนี้เลยครับ เมื่อมันเกิดควันแล้วควันนี่แหละครับ จะทำให้ยุงบินหนีหรือว่ายุงไม่กล้า เข้ามาใกล้ในบ้านเรือนของเราอีกต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อเราจุดแล้วมันเกิดควันแบบนี้นะครับควันตัวนี้นะครับผม จะไปช่วยไล่ยุงนะครับตามบ้านเรือนของเราหรือว่าตามคอกวัวคอกควายนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ครับ เราจะวางตรงไหนได้หมดนะครับ เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงบินสัมผัสนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าควันตัวนี้เห็นไหมครับเป็นสมุนไพรนั่นเองครับ สมุนไพรไล่ยุงก็คือนี่แหละครับมะกรูดกับ ใบกะเพราจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ ทำให้ยุงบินหนีแน่นอนครับ หรือว่ายุงไม่กล้า เข้ามาใกล้บ้านเรือนของเราอีกต่อไปครับ นี่ครับ ทำไว้ได้เลยนะครับ หาง่ายด้วยครับ สมุนไพรบ้านๆนั่นก็คือนี่เลยครับ มะกรูดกับใบกะเพรา ไล่ยุงได้จริงๆเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายนะครับในการไล่ยุงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม